ไม่ได้อัด
ไหนนะ อันนี้อัดแล้ว สวัสดีครับ จะไม่เป็นไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ไม่ได้ อันนี้ถ่ายใหม่
โซนอยู่ทางไหน ไปทางโซนไหม
เอา อุ้ย เมื่อกี้ถ่ายตั้งนานไม่ได้อัด ไม่ได้เปิด <laughs> เสียนี่หมดเลย
กินเหมือนบุฟเฟ่ต์
เขาไปตักเองแม่นติ
ไม่ เราไปเอาเอง มาเสิร์ฟ
เขาไปเอาเอง ไป ไป ไปรับ ทานข้าวต้ม
อาจารย์จะเอานะ เลือกมาเลย
อ๋อ ไป เอาข้าวต้มแหละ มันจะได้อยู่ท้อง
เขาก็อยากกินขนมเลย
หืม ยิงตัวเขียว ข้าวต้มขายดี ต้อยเจ้าหันหน้าหนีเฮ็ดหยังอยู่
อายกล้อง ว่าไง กล้องยืนกับถอย
เกิดมาชีวิตหนึ่งเจ้าได้มาจักเทื่อนี่ เจ้าเคยอันนี้บ่นี่ พนักงานใหม่
กินกาแฟก่อนนะคะ
พนักงานสวนสัตว์คนใหม่
ผมอยากลงช่องช้างถ่ายผมเลยครับ
เดี๋ยวหันให้ ขายยายต้อย ขายยายต้อย ขายเมีย เมียเขามีเอฟซีหลาย เป็นจะได้ยังนั่งบิดไปบิดมาจะได้เยอะ
มีกาแฟ มีชา
ไม่ขายยังสอง
ไอ้ คนเสือขาวก็กู้รถกับ
เรายัง
อีกก็มีไข่ ถ้าว่าเอาได้พริกไข่ก็รู้แล้ว โอ้
โอ้ <laughs>
ลุงลึกจัง เดี๋ยวก็ไม่ให้ไปอันนึง
เดี๋ยวไปตัดบัวใส่ หลาย
ต่อยเอาสองเลย
ต้องใส่อะไร
หยอดพริกไทยเบาๆก็ได้ ชิมดูก่อนก็ได้วะ อาหารเบาๆไป
อย่างที่ก็หมด
เออหมดอยู่ คุณย่ากินอะไร
กินกาแฟด้วยค่ะพี่จุ้ย
อันนี้แม่เจ้าบ่าวครับคุณย่า
จะส่ง
น้องสาวพ่อผมเอง สวัสดีครับอร่อยไหมครับ
จ้า ดีจ้า อร่อย
<laughs> อะไร หวัด หวัดดีคุณย่าหวัดดีคุณย่าหวัดดีครับอันนี้น้องสาวพ่อผม แม่ดาแม่ดา อันนี้คุณย่าย่าพร อันนี้แม่ผมเอง <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน น้องสาวพ่อผม อันนี้แม่เนียง ดีใจไหมแม่ดีใจไหม
ดีใจดีใจ
ดีใจ <laughs> หากินข้าวไหมแม่กินข้าวกินข้าวเลย
ข้าวต้มแม่กินบ่ได้
อ๋อ
เขาใส่ใบตังโอ ใบตังโอกลิ่นใบตังโอ
เอาขนมก็ได้ตัวขนมเอาขนมให้ยา ฮับขนมให้ยาก็ได้ลูก อันนี้นายฮ้อย
ครับสวัสดีครับ
น้องชาย ชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟซหรือชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟซก็ได้
ชื่อเฟซสามัคคีธรรมครับ
สามัคคีธรรมพ่อค้าควาย
ครับ ครับผมถ้า YouTube ก็บ้านแสนดีสุขบันเทิงฟาร์มครับผม
บ้านแสนดีสุขบันเทิงฟาร์ม
ครับผม
ยอ แน่ไปเบิ่งแม่
ที่นู่นผู้หาจัดการ
นะครับ
คุณมากินเขา
กินอยู่เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อน
กาแฟร้อนๆค่ะ
พ่อเจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าว
มางานแต่งพระราม 5เลอปลาสลีของลูกชายค่ะ มอสยศพลบุญวิเศษค่ะ
บุญวิเศษนะครับ วันนี้บุญวิเศษครับ อุ้ย มาดูคนมุมมาดูคนมุม
เอากินจะได้กินยา
เออน่ะ ให้มันได้จัก11 นาที
จัดงานได้ถ่ายรูปออกมา
กินเลยไหม อร่อยอร่อย ไว้นานแล้วไว้นานแล้วไว้นานแล้ว อะไรครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับช่วงนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญท่านได้ เข้ามารับประทานอาหารบ้างนะครับ ซึ่งมีข้าวต้ม มีกาแฟมีโกโก้ มีน้ำเปล่ามีขนมให้กับทุกท่านได้รับประทาน
แม่มีที่นั่งบ่
ห้องอาหารนั้นจะอยู่ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับส่วนห้องน้ำ
ต้อยต้อยขยับให้แม่ด้านั่งแม่เนียงตรงนี้
อยู่ด้านขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในพิธีมงคลสมรสของคุณวิวและคุณมอสนะครับเรียนเชิญท่านได้เข้ามารับประทานอาหารนะครับ เมื่อรับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลา 7 นาฬิกาโดยประมาณนะครับพระคุณเจ้าเดินทางมาถึงเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่าน ขึ้นไปที่ห้องประกอบพิธี
บ่กินบ่อิ่มให้กินเพิ่ม
เออไปไผบ่อิ่มก็ไปเอาเด้อ ไปใส่เดี๋ยวใส่อีก
เจ้าบ่าวหล่อไหมครับ
<laughs> เจ้าบ่าวต้องรอที่สุดแล้วมื้อนี้
รอรอรอกว่าพี่ชายเยอะเลย อันนี้เขาเรียกว่าสร้างเปลือกในปลาใหญ่ แล้ว
ไหนแม่คิวไม่เห็นแม่คิว เดี๋ยวถ่ายรูปกับแมทธิวให้แหน่เด้อ
ได้ไหมล่ะ
น้องเขยเขาสิ
ฝรั่งอ่ะนะ วันนั้นแม่เฒ่าแม่นบ่ นั่นแม่เฒ่าแม่นบ่
กินน้ำแดงเลย เขาเห็นข่อยเขาจำได้
ดีใจบ่แม่ล่ะ
ดีใจมากๆ เลยค่ะ ได้ลูกสะใภ้ค่ะ ดีใจเต็มใจ
เฮายังดีใจเลย ยังตื้นตันใจแทนเลย จากกรีดยางส่งลูกเรียนจนได้ขนาดนี้เนาะ
ก็เอาไปกินจ่อย
ต้อยแข้วออก เอาน้ำให้ย่าให้นี่กินหน่อย